ที่นี่คือยอดเขาไอดอล สูงเสียดฟ้าใกล้กับสวรรค์ คือสถานที่ที่คนมาสวดบูชาเทพเจ้า อย่างน้อยพวกเขาก็เคยมา
ซุส
ท่านพ่อ โพไซดอน เกิดอะไรขึ้น
เฮดิสและแอลิส ร่วมหัวกับโครนอสทำการกวาดล้างมนุษย์ เทพเจ้าหายไปกันหมด ข้าเกรงภัยร้ายเกิด
มานี่มานี่
ไม่
ข้าช่วยเองข้าช่วย
ไม่
แล้วพ่อข้าอยู่ที่ไหน
ถูกจับตัวไป เจ้าจะต้องไปที่ยมโลกช่วยเขาออกมา
พวกมันจะพ่อข้าไปเหรอ
จะเป็นความหวังหนึ่งเดียวของโลก ไม่มีใครช่วยได้อีกแล้ว
ข้าจะทำได้ยังไง ข้าเป็นเพียงมนุษย์ครึ่งเทพ
งั้นเจ้าก็ต้องไปหาเทพอีกครึ่งหนึ่ง อาชีนอ เป็นบุตรชายข้า เขาอยู่กับราชินีแอนโดรเมดา ให้เขาพาเจ้าไปหาฟอลเลนวัน
โพไซดอน
ตรีศูลใช้มัน หากลูกชายข้ารอดและคู่ควรกับมันแล้วเราก็ จงมอบให้เขา ว่าไงลูกชายทรยศของข้า
ไม่มีประโยชน์ก ท่านข้าก็จำได้ว่าข้าคือลูก
เฮดิส
เหงื่อเจ้าออกได้เช่นมนุษย์พี่ข้า และต่อไปก็จะเป็นน้ำตา
อย่าได้เสียเวลาพูดกับเขา โครนอส รออยู่แล้วท่านพ่อ
อะไรนะ
ท่านพ่อของเรามีข้อเสนอให้กับเจ้า
เจ้ามันโง่
ถ้าเราช่วยเขาแหกคุกทาทอรัสได้เขาสัญญาว่าเขาจะมอบชีวิตอมตะให้กับเทพเจ้าบางองค์
เฮ้ย
ให้เขาพูดก่อน ให้เขาพูดก่อน
ท่านกำลังใจอ่อนใช่ไหม
ตอนนี้เจ้าอยู่ในยมโลกแอลิสเป็นการฉลาดหากเชื่อฟังข้า
เจ้าลืมไปเลยพ่อเคยคิดฆ่าเรา
ไม่ข้าจำได้แม่นทุกเรื่อง
พ่อต้องการสิ่งใดเป็นการตอบแทนเพื่อแลกกับชีวิตอมตะล้ำค่านั่นล่ะ
เราเพียงแค่เสนอพลังเทพที่เหลืออยู่ของเจ้าเพื่อให้เขาสามารถแหกคุกออกมาเอง
โอ้เฮดิส ข้าทำอะไรให้เจ้าแค้นฮะ
เจ้าหัวเราะมันมีทางเลือกแต่ถ้าว่าไม่มี
ก็หวังว่าเจ้าจะมีมากพอ
กระชาก